ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ แบงก์ชาติแนะ วิธีปลอดภัยจากแอปดูดเงิน สร้างเกราะป้องกันให้กับมือถือระบบ Android ธนาคารแห่งประเทศไทย แนะวิธีป้องกันแอปพลิเคชันหลอกดูดเงินจากมิจฉาชีพสำหรับระบบปฏิบัติการ Android พร้อมขั้นตอนที่ต้องดำเนินการหลังตกเป็นเหยื่อสำหรับวิธีป้องกันแอปพลิเคชันหลอกดูดเงินจากมิจฉาชีพ มีดังนี้ 1. ปิดการใช้งาน Accessibility Services กับแอปที่ไม่จำเป็น ซึ่ง Accessibility Service การช่วยเหลือพิเศษ ใช้ในการช่วยเหลือคนพิการหรือผู้มีปัญหาในการสั่งการตามปกติ เช่น การอ่านข้อความ พิมพ์ข้อความด้วยเสียง ควบคุมหน้าจอมือถือเพื่อตอบโต้ระบบและสั่งแทนผู้ใช้งาน วิธีปิด Accessibility Services ให้ไปที่การตั้งค่า จากนั้นเลือกการช่วยเหลือพิเศษ จากนั้นเลือกแอปที่ติดตั้ง จากนั้นกดปิดการใช้งาน 2. เปิดใช้งาน Google Play Protect ไว้ช่วยสแกนหาแอปอันตรายอยู่เสมอ วิธีเปิดให้ไปที่ Play Store จากนั้นคลิกไอคอนโปรไฟล์ขวาบน เลือก Play Protect จากนั้นกดสแกน ถ้าเจอแอปอันตรายให้ Uninstall 3. หากยังไม่มั่นใจอาจล้างเครื่องกลับคืนค่าเริ่มต้นจากโรงงาน Factory Reset ทั้งนี้สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือ ต้องไม่คลิกลิงก์หรือติดตั้งแอปที่ไม่น่าเชื่อถือ หากเปิด Accessibility Service ไว้ ทำให้มิจฉาชีพแอบดักดูข้อมูลส่วนตัวและสั่งการโอนเงินแทนเราได้ หากพลาดตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพติดตั้งแอปหลอกดูดเงินแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้ 1. ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตปิด Wi-Fi หรือปิดเน็ตมือถือ 2. ติดต่อธนาคารผ่านสายด่วนเพื่อระงับการทำธุรกรรมได้ภายใน 72 ชั่วโมง แล้วธนาคารจะให้เคส ID เพื่อนำไปแจ้งความ 3. แจ้งความพร้อมให้ข้อมูลและหลักฐาน ตำรวจจะออกใบแจ้งความและจะส่งข้อมูลให้ธนาคารระงับธุรกรรม 7 วันระหว่างการสอบสวนและออกหมายอายัดถาวร สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ